ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับชัยพรครับเชิญขอเสียงปรบ
เรียนท่านประธานในพิธีนะครับท่านแพทย์หญิงสุวณีรักธรรมนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆจิตอาสาที่รักทุกท่านครับ ผม พันตำรวจเอกชัยพร อฟูวงศ์นะครับ ประธานจัด งานในครั้งนี้นะครับ จริงแล้วณปัจจุบันนี้ผมเองยังรับราชการอยู่นะครับเป็นผู้กำกับการอยู่ที่ สำนักงานจเรตำรวจนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบตำรวจ ที่กระทำผิดนะครับ เรียกว่าเป็นตำรวจของตำรวจว่างั้นเถอะนะครับ ถามว่าผมเกี่ยวข้องอะไรกับ การมาทำจิตอาสาหรือการอบรมในครั้งนี้ โดยงานแล้วผมไม่เกี่ยวเลยครับ แต่ผมมีแรงบันดาลใจ ที่ ริเริ่มทำโครงการแบบนี้ โอกาสหนึ่งเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปีก่อนหน้าโน้นนะครับ ผมได้มีโอกาสพบกับท่านพลตรีหญิงคุณหญิง อัศนี สวภาคนะครับ ซึ่งท่าน ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และในวาระที่จะถึงนี้นะครับเร็วๆนี้ท่านก็จะมาเป็นประธาน ของสภาสังคมสงเคราะห์ ท่านทราบว่าผมเนี่ยทำโครงการเกี่ยวกับ การพัฒนาเยาวชน เดิมนั้นผมเป็นคนดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา ฟุตบอลเยาวชนอยู่ ท่านก็ถามว่าเอ๊ะ ลองมาพัฒนากลุ่มของคนที่จะช่วยเหลือคนพิการได้ไหม ผมบอกว่า ผมเองไม่เคยอยู่ในวงการนี้เลยแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ เวลาผ่านไปนะครับ ผมนึกถึงตัวผมเองซึ่งในอดีตนั้น เคยเป็นเด็กที่ อยู่ในกลุ่มค่อนข้างจะด้อยโอกาส ไม่ได้รับในสิ่งที่คนทั่วๆไปก็ได้รับ เหมือนกับเด็กทั่วๆไป ด้วยความที่ชอบครอบครัวค่อนข้างยากจน มันจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผม ได้มาทำในสิ่งที่ ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสในสังคม เช่นเช่นเป็นผู้ป่วย คนพิการอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมเชื่อว่าในบรรดา ผู้ที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมณเวลานี้มีแตกต่าง หลากหลายอาชีพเหลือเกิน มีทั้งคนมีเงินเยอะๆมีทั้งคนปานกลาง และบางคนยังเช่าบ้านอยู่ ผมเชื่ออย่างนั้น และเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ไม่ว่าท่านจะยากดีมีจนยังไง นะครับ วันนี้ เราเหมือนกันทุกคน คือเรามาด้วย หัวใจ หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากจะช่วยเหลือคนอื่นที่ด้อยกว่า ถึงแม้เราจะลำบากมากน้อยแค่ไหนถึงแม้เราจะคิดว่าเราเองเนี่ยยากลำบากเหลือเกินในการใช้ชีวิต เชื่อผมนะครับว่าคนพิการ หรือผู้ป่วยที่พิการ ลำบากกว่าเราอีกหลายหลายเท่า ผมขออนุญาตที่จะปรบมือและให้ทุกท่านปรบมือกับตัวท่านเองครับสำหรับรางวัลวันนี้ครับ หลายคนนะครับที่เห็นวันนี้ มีตั้งแต่ตัวเด็กน้อยๆนะครับอายุยังไม่มากยี่สิบกว่า สามสิบกว่าสี่สิบกว่าห้าสิบกว่า ในที่นี้อายุมากสุดน่าจะราวๆสักเกือบเกือบเจ็ดสิบน่าจะมี กว่าไหมครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า ไม่ได้ประมูลกันนะ <laughs> ไม่ได้ประมูลอายุกันนะ <laughs> นะครับ อายุน้อย มีโอกาสได้มาเรียนรู้แล้วไปดูแลคนรอบข้างไปดูแลคนพิการ เมื่อมีเขามีโอกาส มีคนขอความช่วยเหลือหรือเราเป็นประสบพบเหตุ ช่วยเขา อายุปานกลางก็เช่นเดียวกัน อายุมาก เอาไว้ดูแลตัวเอง นะครับ เอาไว้ดูแลตัวเอง จริงๆแล้วหลักสูตรผมเนี่ยที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับมีสองหลักสูตรด้วยกัน หลักสูตรที่หนึ่งคือหลักสูตรก็เรียกว่า โครงการอบรมช่วยเหลือคนพิการ นะครับโครงการอบรมช่วยเหลือ เอ่อโครงการอบรมจิตอาสาช่วยเหลือคนพิการนะครับ และโครงการนี้ก็คือโครงการ จิตอาสา ช่วยเหลือผู้ป่วยคนพิการและป่วยติดเตียง แตกต่างกัน เลเวลที่หนึ่งนะครับหรือว่าโครงการแรก อันนั้นคือให้มารับรู้เรื่องสิทธิ์ของคนพิการ ให้มารู้ว่าเขาเองเนี่ยมีสิทธิ์อะไรบ้างเขาสามารถได้รับอะไรบ้างจากสังคม จากรัฐบาลจากอะไร แล้วเราเองเมื่อเจอคนพิการประเภทแต่ละประเภททั้งป่วยร่างกายจิตใจ ป่วย ทางด้านสติปัญญานะครับอะไรต่างๆพวกนี้ เราจะช่วยเขาได้อย่างไรในสถานการณ์ต่างๆอันนั้นคือหลักสูตรที่หนึ่ง ส่วนหลักสูตรที่สองก็คือหลักสูตรที่ท่านพบในวันนี้ นั่นคือคนป่วย คนพิการ แล้วก็ป่วยติดเตียง นั้นใครที่ยังไม่เคยอบรมในหลักสูตรแรกขอเชิญชวนในโอกาสต่อไป นะครับ หลังจากที่อบรมแล้วยังไงเหมือนกับที่ท่านอาจารย์ได้พูด อยากให้พวกท่านทั้งหลายได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่น ไปช่วยคนอื่น เราทำยังไงครับ เราตั้งกลุ่มครับ ตั้งกลุ่มช่วยเหลือกันมา เช่นณปัจจุบันนี้นะครับ มีการตั้งกลุ่มช่วยเหลือคนพิการภาคกลาง ตั้งกลุ่มช่วยเหลือคนพิการ ภาคต่างๆซึ่งตอนนี้ยังตั้งได้แค่ภาคเดียวเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำได้ปีเศษ เราจะตั้งกลุ่ม คนช่วยเหลือคนพิการจังหวัดซึ่งพรุ่งนี้นะครับก็คือการตั้งที่ จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนหน้านั้นก็เคย มีการตั้งแล้วเช่นกันตั้งเป็นตั้งเป็นตั้งขอตั้งภาคนะครับ ตั้งแล้วทำยังไง เขาจะเป็นศูนย์กลางเขาจะมีหัวหน้าเขาจะมีเลขา เขาจะมีหน้าที่ในการช่วยเป็นผู้ประสานงานในการดูแล เขามีการร้องขอมาเขาก็จะขอแรงพวกท่านนี่แหละไปช่วยกันทำงาน หรือตัวท่านเองที่กำลังจะไปทำงานแต่ไม่มีกำลังจะทำอย่างไรก็ร้องขอมาที่ศูนย์ณเวลานี้ เราเพิ่งจะเริ่มก้าวไปได้เพียง ผมว่าคิดว่าก้าวนิดๆเอง ซึ่งมันอีกเป็นร้อยก้าวเลยที่จะต้องทำ แต่วันนี้เราได้เริ่มก้าวนับหนึ่งแล้วณวันนี้ถ้าท่านยังไม่รู้จัก หัวหน้ากลุ่มหรือว่ายังไม่มีกลุ่ม ท่านใจเย็นๆนะครับณเวลานี้ถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือ จดเบอร์โทรศัพท์ไปครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง สอง แปด ถึง เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง สอง แปด ถึง เก้า เฉพาะในเวลาทำการนะครับติดต่อคุณเจนจิรา เขาจะทำหน้าที่เลขาชั่วคราวไปก่อน ในส่วนของภาคกลาง ต่อไปท่านไปสังกัดอยู่ตามจังหวัดท่านก็ติดต่อที่จังหวัด แล้วจังหวัดเขาจะดำเนินการต่อให้ นะครับ จะเป็นการขอความช่วยเหลือจะเป็นการ ไปร่วมกันทำงานก็ตาม อันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะคุยให้ท่านฟังว่านี่คือสิ่งที่จะต้องทำกันต่อไปเราไม่ใช่ว่าอบรมแล้วเราหนี เราต่างคนต่างไปไม่ใช่ เราคือ จิตอาสา ที่ร่วมกันทำงาน นะครับ และเวลานี้ นะครับหลายๆท่านกำลังทำงานซึ่งจิตอาสารุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือจิตอาสาผู้ป่วยนะครับดูแลผู้ป่วยก็กำลังทำงานอยู่ในพื้นที่เช่นกันขณะที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยนะฮะ เขาทำงานแล้วโชว์ผลงานเข้าไปในกลุ่มของเขาในไลน์กลุ่มของเขากลุ่มของจังหวัดใดก็จังหวัดนั้นนะ มันค่อนข้างยาก ผมกำลังทำแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่ง เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถที่จะรายงานผลงานของตัวเองถ่ายคลิปโชว์ตัวเองว่าตอนนั้นอยู่นี่นะกำลังช่วยเหลือคนนั้นนี้ เพื่อให้สังคมได้รับรู้ให้คนอื่นได้รับรู้ ท่านจะได้มีความ รู้สึกภาคภูมิใจ ว่าท่านกำลังช่วยคนอื่นอยู่ ด้วยจิตใจที่เมตตา ผมหวังนะครับเป็นอย่างยิ่งว่า ช่วงเวลาเพียงไม่นานนักสำหรับวันนี้นะครับ จะได้แบ่งปัน ให้พวกท่านนะครับโดยครูต่างๆโดยวิทยากรต่างๆโดยผู้ คณะกรรมการอบรมต่างๆนะครับด้วยความเต็มใจที่มอบให้ท่านและหวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์ สูงสุด และนำไปใช้ได้อย่างดีที่สุดขอบคุณและสวัสดีครับ